ในช่วง สาม วันนี้ แม่หนูจะลดน้ำหนัก เป็นคลิปที่หลาย ๆ คนถามเข้ามากันเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแบบทำไมแม่หนูแบบดูผอมลงอย่างช่วงนี้หลายคนก็ทักเยอะมากอะไรเงี้ยแต่ว่าคราวนี้นะคะ แม่หนูเนี่ยมั่นใจแล้วก็ตั้งใจแน่วแน่แล้วเนอะว่าเราจะผอมอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เราจะไม่ผอมลงแบบว่านอนอยู่เฉยๆอดข้าวอดน้ำเนาะ ประเด็นเนี่ยคือแม่หนูเนี่ยก็ได้รับคำแนะนำมาจากเพื่อนเนอะคือเพื่อนแม่หนูเนี่ยคือจะเป็นสายคลีนนะคะสายลีนสายออกกำลังกายฟิตเนสอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยแม่หนูก็ปรึกษาว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำหนักเนี่ยมันลงมาเยอะนะคะในช่วงหนึ่งช่วงหลังคลอดเนาะแล้วก็ช่วงที่หย่านมจากน้องอะไรเงี้ยมันก็คือไม่ลงอีกแล้ว เพื่อนแม่หนูนะคะก็เลยแนะนำนะคะให้แม่หนูเนี่ยลองสั่งคอร์สอาหารนะคะจากร้านหนึ่งที่รสชาติดีอร่อยนะคะก็คือกินได้อย่างแบบมีความสุขแน่นอนนะคะก็คือเป็นร้านนี้นะคะจาก Instagram Green Salad คือเข้าไปดูแล้วก็คือแบบโอ้โห follower เยอะมากนะคะแล้วก็นั่งดูรีวิวเนอะคือจะดูอะไรจะทำอะไรจะซื้ออะไรแม่หนูเป็นคนที่ชอบดูรีวิวมีคนที่แบบว่าเป็นเซเลบริตี้นะคะที่เป็นสายคงสายคลีนใดๆนะคะทานอาหารเนี่ยค่อนข้างเยอะมากที่สำคัญคืออาหารมันดูน่ากินมากอะถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นผักล้วนๆเลยนะคะแต่ว่าเอ้ยมันดูน่ากินอะซึ่งคอร์สหนึ่งเนี่ยก็คือราคาไม่แพงเลยนะคะทุกคนตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคอร์ส diet แล้วก็จะมีคอร์สเป็น Get Fit ด้วยนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาท Get Lean นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท คอร์สนะคะทั้งหมด สาม วันนะคะมีทั้งหมดด้วยกันสามมื้อนะคะแล้วก็รวมถึงหนึ่งมื้อของว่างด้วยแล้วคือส่งฟรีนะคะในเขตที่กำหนดการกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วเนี่ยอย่างคอร์ส diet ของแม่หนูเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยนอกจากมันจะช่วยเรื่องของคุมน้ำหนักแล้วเนี่ยประโยชน์ของมันก็ยังมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีท็อกซ์นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการขับสารพิษช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะในการย่อยอาหารต่างๆอะไรเงี้ยอย่างแม่หนูเป็นคนที่มีปัญหานะคะในเรื่องของการแบบท้องผูกอะไรเงี้ยคอร์สพวกนี้เนี่ยก็จะช่วยได้ที่สำคัญก็คือแบบน้ำหนักลดด้วยนั่นเองค่ะแม่ลงไปเอาของแบบนึงได้ไหมครับ โอเคลองนี้นะ ได้โอเคขอบคุณค่ะ คอร์สนะคะทั้งหมด สาม วันเลยนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันข้างบนแล้วกันเนอะว่ามีอะไรบ้างนะคะหลักๆแล้วเนี่ยคือปริมาณแคลอรี่เนี่ยเขาก็จะควบคุมมาแล้วมาได้แล้วนะคะสำหรับอาหารของเราวันนี้โอ้โหพี่ทูอาทูอยากจะ diet หรอแต่ว่าอาทูไม่ต้อง diet หรอกลูกเพราะว่าอาทูอ่ะยังต้องเจริญเติบโตอีกเยอะแยะมากมายอาหารของเขานะคะทุกคนก็คือจะมาเป็นคอร์สแบบนี้เลยนะคะก็คือสามวันเนาะก็จะมีทั้งหมดเช้านะคะกลางวันเย็นแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะก็คือจะเป็นมื้อแบบของว่างแบบนี้ทุกคนจะช็อกอันนี้คือที่ทุกคนเห็นนี่คือราคาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสามวันนะคะตกวันหนึ่งวันละห้าร้อยบาทวันหนึ่งสามมื้อตกเพียงมื้อละประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ ห้า บาท มีมาให้เนี่ยครบเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นมื้อนะคะ ช่วงเย็นนะ ก็จะเป็นแบบมีความโปรตีนนะคะ ก็คือเป็นแซลมอนอกไก่นะคะ ก็คือเนี่ยจะไม่ซ้ำกันเลยนะคะ เพราะเป็นมื้อเย็นของแต่ละวันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นไก่เช่นเดียวกัน มื้อเช้าก็คือจะแบบง่ายๆหน่อย สบายๆ ก็คือจะเป็น salad นะคะล้วนๆเนาะ แล้วก็ตามด้วยช่วงกลางวันนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบนี่หมี่เย็นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมีแบบ salad นะคะ กุ้งตามด้วยแบบฟักทองนึ่งด้วยกันเนาะ อ่ะแล้วนี่ก็คือเป็นแบบมื้อของว่างระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ย เราจะมาชั่งน้ำหนักกันก่อน แล้วพอเราจบคอร์สเราจะไปดูนะคะว่าน้ำหนักของแม่หนูเนี่ยจะลดลงเหลือกี่กิโลค่ะ อุ้ยอาทูถ้าอาทูชั่งด้วยแบบนี้ก็น้ำหนักเยอะสิลูก ห้าสิบเก้าจุดห้า เห็นไหมแค่สั่งมาน้ำหนักก็ลงหนึ่งขีดเลยอะ
ได้แล้ว
เหนื่อย ไม่ได้ออกกำลังกายนะหัวใจเต้นตุบๆๆๆเลยอะ สำหรับ routine วันแรกนะคะ ก็ออกกำลังกายนะคะ โดยการว่ายน้ำนั่นเองเนาะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันอื่นๆเนี่ยแม่หนูจะออกกำลังกายนะคะ โดยวิธีไหนบ้างนะจากว่ายน้ำเนี่ยแม่หนูก็จะไปทานอาหารคลีนกันเนาะคือ routine เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนกินแล้วนั่งอ่ะมันไม่ได้ไงคือกินแล้วต้องเอาออกเฮ้ยแต่รู้สึกว่าแม่หนูจะ เอาออกแล้วกลับไปกินอีกปะเพราะว่าหลังจากว่ายน้ำเราก็กินอีก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราก็ออกกำลังกายอีกนะคะ ในวันพรุ่งนี้ ขึ้นจากสระว่ายน้ำนะคะก็จะหิวโหยแบบนี้เนาะเสิร์ฟคุณลูกแล้วนะคะ ก็เสิร์ฟคุณแม่ด้วยคุณแม่ก็หิวโหยเหมือนกัน เราก็จะกิน เป็นเมนูนี้นะคะสำหรับมื้อเย็นของเราเป็นอกไก่นะคะ แล้วก็มี salad มันจะแค่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลแคลอรี่เท่านั้นนะคะ ก็คือไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าจะองจะอ้วนใดๆ
เป็นแล้วป๊าป๊า
อือหือ อร่อยมาก อร่อยมาก มีฟักทองด้วยอะค่ะทุกคนนี่ขนาดแม่หนูไม่ชอบผักนะแต่แบบอร่อยมาก คือน้ำราด salad คือแบบมีความเผ็ดเปรี้ยวเค็มคือครบเลย จบไปแล้วสำหรับมื้อเย็นเดี๋ยวเราก็อาทูง่วงหรือยังลูก ง่วงยังเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้านะ ป้าเดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวเข้านอนแล้วลูก ช้อนลูกเหมือนช้อนผักช้อนปลา แบบนั้นลูก ภารกิจวันนี้เนี่ยเมื่อเช้าก็ไปส่งอาทูมาเนอะแล้วก็พามีเนี่ยไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาล ตอนนี้ก็คือกลับมาที่โรงเรียนนะคะของอาทูอีก เพราะว่ารอรับน้องนะคะในช่วงบ่ายเนาะ วันนี้ก็คือแบบยุ่งมากนะคะ ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยก็คือจะใช้ชีวิตอยู่แบบบนรถตอบแชทนะคะ การทำงานคุยงานอะไรอย่างเงี้ยหลักๆก็คืออยู่บนรถเนาะเพราะว่า แม่หนูก็คือจะมีงานที่ต้องเคลียร์ของตัวเองในส่วนของธุรกิจแบรนด์ของตัวเองเนาะแล้วก็ในเรื่องของ YouTube ปกติแล้วก็คือจะดูอยู่แล้วนะคะทุกๆเช้าวุ่นวายเนาะเป็นแม่ลูกสอง ที่ต้องคอยรับส่งลูกลูกยังเล็กอะมันก็จะวุ่นวายประมาณนี้ไม่ค่อยแบบมีเวลาหรือบางทีไม่ค่อยแบบสะดวกที่จะลงไปหาอะไรทานเท่าไหร่นะคะเราก็วันนี้แม่หนูก็รู้อยู่แล้วแหละมันต้องวุ่นวายมากนะคะก็เลยพกนะคะ อาหารมากินเองเลยบนรถความแบบผักสลัดนะคะแล้วก็ชอบมากผลไม้มื้อแรกก็จะเบาๆประมาณนี้เนาะ มีความผลไม้มีองุ่นเนาะแล้วก็มีส้ม ทุกคนเห็นเก้าอี้ใช่ปะ มันอาจจะไม่ค่อยเข้ากับบ้านเท่าไหร่นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเก้าอี้ตัวนี้มันได้มาจากบ้านเก่าแต่เนื่องจากว่าเก้าอี้ของ outdoor ในโซนของ outdoor เนี่ยเราสั่งไปแล้วเนาะคือบอกเลยว่าเดี๋ยวรอรีวิวเลยนะคะสำหรับเก้าอี้ outdoor เนี่ยร่วมแสนไม่ใช่ร่วมแสนมากกว่าแสนหนึ่งนะคะที่เราสั่งไปทั้งหมดที่จะเอามาแบบ chill out นะคะตรง terrace ตรงนี้มื้อตอนบ่ายนะคะเป็นผัก salad นะคะกับหมูชาบูต้องยอมรับเลยอ่ะ green salad ทำน้ำ salad อร่อยมากอ่ะอย่างเมื่อวานเนี้ยคือแบบจะเป็นรสชาติที่แบบว่าแซ่บๆหน่อยเนาะเปรี้ยวหวานเค็มอะไรเงี้ยส่วนวันนี้มันก็คือเป็น feeling เหมือนแบบมีความเคอรี่ผักกรอบมากแล้วคือเขาก็เลือกวัตถุดิบนะคะที่แบบ แบบ match กันอย่างลงตัว รู้สึกว่าแบบยังอยากหาแบบของหวานกระแทกปากในช่วงบ่ายๆเป็นปะเวลาแบบทำอะไรเหนื่อยๆเวลาแบบในช่วงบ่ายแก่ๆอะไรเงี้ย จะรู้สึกอยากกินอะไรหวานๆปะแบบอยากกินชานมไข่มุกอยากกินอะไรที่เป็นแบบกาแฟเย็น อยากกินแบบชาปั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้เราจะไม่กินชาปั่นวันนี้เราจะกินนะคะเป็นเมนูของหวานของที่นี่อันนี้น่าจะเป็นเกนโนล่านะคะแล้วก็แบบพวกแบบธัญพืชใดๆนี่ เป็นโยเกิร์ต แล้วก็เม็ดเหมือนแบบเป็นเม็ดแบบเม็ดแมงลักปะ เม็ดสาคู <laughs> เม็ดแมงลักเม็ดสาคูปะอืม อิ่มมากเดี๋ยวเราไปว่ายน้ำดีกว่าเราไปเผาผลาญออกดีกว่าเพราะว่าหลักในการเอาเข้าอ่ะต้องเอาออกด้วย ไม่ถึงขอบเหนื่อย ออกกำลังกายนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงทุกคนที่เหลือก็จะใช้เป็นโอกาสแบบ เป็นถีบเอา จะเป็นแบบลอยโฟมแบบเอานะ รู้สึกว่าตั้งแต่แบบออกกำลังกายเออมันก็ดีนะ มันรู้สึกเหมือนได้บริหารปอดได้แบบได้ใช้เวลาแบบ productivity อะที่ออกปะเรารู้สึกเราใช้เวลาแบบมีประโยชน์มากๆอะไรเงี้ย นี่ มีความแบบว่าราดเข้าไปนะคะ อันนี้คือแบบให้ความรู้สึกอะไรหรือว่า feeling แบบหมี่เย็นญี่ปุ่นนะคะ หืม คือว่าเมนูนี้คือเมนูชอบมาก แต่จะบอกว่าทุกคนชอบทุกเมนูอ่ะ มันอาจจะเกินแบบเกินพูดจริงนะเกิน expectation ของแม่หนูเกินความคาดหมาย แบบแรกแม่หนูไม่ได้คาดคิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเราไม่รู้สึกว่าการที่เราต้องมานั่งกินอาหารแบบกินผักอ่ะ มันจะทำให้อร่อยอ่ะทุกคนคิดออกปะอย่างเมนูนี้นะคะก็คือของเขาคือสไตล์ญี่ปุ่นเลยอ่ะมันจะมีความแบบซีอิ๊วมีหมี่นะคะแล้วก็มีผักมีแตงกวา มีแครอทนะคะแล้วก็มี tomato มีมะเขือเทศนะคะแล้วก็เฟต้าชีส ยังไม่ชั่งนะว่าน้ำหนักของเท่าไหร่ แต่รู้สึกได้เลยว่า พุงเราอ่ะมันแบบมันเบาลงอ่ะทุกคนทั้งที่เราก็กินเยอะนะ กินทุกมื้อ กินเยอะกว่าที่กินปกติอีก ปกติแล้วแม่หนูอ่ะจะกินแค่ประมาณแบบว่าวันหนึ่งอ่ะแค่สองมื้อแต่สองมื้อหนักๆนะ เออ ก็แปลกดีที่เรารู้สึกว่าเออหน้าท้องของเราอ่ะมันไม่โป่ง มันไม่พอง มันไม่ใหญ่ พรุ่งนี้นี่จะไปวิ่งเลย เออ จะเอาแบบลองดูซิ ว่าน้ำหนักเนี่ยจะลงเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ก็คือแบบเป็นฟิตเนสย่อมๆของเรานะคะ เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวจะซื้ออะไรมาเพิ่ม วันนี้คือเป็นวันหยุดเนาะวันเสาร์อาทิตย์ก็จะใช้ชีวิตว่าอยู่ตรงนี้แหละอยู่กับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยคือห้องเนี้ยเป็นห้องหนึ่งที่ค่อนข้างใช้ชีวิตอยู่แบบค่อนข้างนานที่สุดอาทูทำการบ้านเนาะเป็นห้องเก็บของเล่นแล้วก็เป็นห้องที่แบบเด็กๆมาเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแม่หนูก็จะแบบเออมานั่งแบบนั่งนั่งดูนั่งเขาเรียกว่านั่งคอยระวังภัยหม่ำหม่ำน้องพูดหม่ำหม่ำลูก
มันไม่รู้นะมิ
น้องพูดหม่ำหม่ำน้องบอกอร่อยมาก อืมว่าไงคะอร่อยไหมเต้นเร็วมีเต้นเร็วมีเต้นเร็วเต้นเต้นอืมอืมอืมนี่ท่าเต้นเหรอ หืมฟักทองหวานมาก
ติดไหม แม่ติดไหม
นิดนึง เอาคุณกินไม่น่าได้เผ็ดนิดนึง อ่ามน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 มอ่า อืมโอ้โห ไม่น่าเชื่อ คือลงไปหนึ่งโลสามขีดนะคะในระยะเวลาประมาณสามวันก็ตีว่าลงไปประมาณวันละประมาณสี่ร้อยกรัมก็ประมาณวันละประมาณสี่ขีดนะคะไม่น่าเชื่อบอกเลยว่าเป็นการกินที่จริงๆเรากินเยอะนะเช้ากลางวันเย็นแล้วยังมีมื้อของว่างอาจจะเป็นเพราะว่า เรากินเราเลือกกินมีประโยชน์แล้วก็แคลอรี่จำนวนไม่เยอะแต่ว่าเพียงพอต่อปริมาณที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันรู้ได้เลยที่น้ำหนักเราแบบลดแบบเยอะได้แบบภายในสามวันโลกว่าเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่กินแบบจุกจิกกินไม่ตรงเวลาแบบบางทีไปกินตอนก่อนนอนตอนดึกตอนค่ำอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากลดน้ำหนักเนาะแบบยังแบบลดแล้วแบบไม่เห็นผลอะไรอย่างเงี้ยแนะนำว่าอย่าไปลดน้ำหนักโดยทานแบบทานยาลดน้ำหนักอะคิดออกปะคืออันเนี้ยแม่หนูไม่เคยยุ่งเลยแนะนำแบบให้มาปรับวิธีการกินของเราดีกว่านะคะใช้วิธีแบบง่ายๆแบบแม่หนูก็คือสั่งคอร์สนะคะอาหารเนี่ยให้มาส่งที่บ้านเลยอย่างของแม่หนูเนี่ยก็คือจะเป็นคอร์สสามวันเป็นคอร์ส diet นะคะจาก Green Salad ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมของเขานะคะได้ที่ Instagram นะคะ at green salad หรือว่าจะ add ไปที่ ไลน์ Official at green salad ก็ได้เช่นเดียวกันเนี่ยค้นพบเลยนะคะทุกคนตั้งแต่ทำคลิปแบบสามวันมาเนี่ย จากบ้านหลังใหญ่ของเราขนาดเนี้ยเราใช้อยู่ไม่กี่ห้องจริงโซฟา ห้องโต๊ะอาหารแล้วก็ห้องลูกแค่นั้นเลยไปทำงานไปติดต่องานไปกับพ่อหนูบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบเอาจริงนะบ้านหลังใหญ่ขนาดเนี้ยแม่หนูแบบ <laughs> ก็ใช้ชีวิตอยู่แค่นี้จริงๆไอ้ห้องที่แบบเป็นห้องจากุซซี่ห้องสปาห้องแบบห้องฟิตเนสฟิตเนสก็ยังเล่นบ้างนะอย่างวันนี้ทุกคนก็เห็นว่าเออแม่หนูก็เล่นบ้างลงไปวิ่งบ้างอะใช้บ่อยจริงๆที่หนึ่งอะสระว่ายน้ำวันๆก็คือจะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ย้ายไปนั่งอยู่ตรง terrace บ่ายๆเย็นๆเนี่ยก็จะออกไปว่ายน้ำบ้างนะคะออกกำลังกายเล่นกับน้องอาทูบ้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่หนูต้องขอตัวรีบทำงานเนาะแล้วก็เดี๋ยวต้องไปว่ายน้ำกับน้อง อาร์ ทู แล้วค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หนูปากแดงด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะบ๊ายบาย